กราบเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพ ท่าน วุฒิสภาที่เคารพทุกๆท่านนะครับ แต่ผมนายแพทย์ศักดิ์ชัย กาญจนวัฒนาครับก็ขออนุญาตนำเสนอ ข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับ จากการนำเสนอการศึกษาภาระงานและก็ประสิทธิภาพของวิชาชีพการพยาบาลภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับก็จะพบได้ว่าวิชาชีพพยาบาลนี่ถือเป็นกำลังหลัก ที่สำคัญส่วนหนึ่งในระบบบริการนะครับ ในการส่งมอบ การบริการให้กับประชาชน ทั้งในเรื่องของการเข้าถึงบริการความครอบคลุม คุณภาพความปลอดภัยรวมถึงไม่ต้องเป็นภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน จึงมีข้อเสนอในเชิงนโยบายอยู่หกประเด็นดังนี้นะครับ ประเด็นที่หนึ่งในเรื่องความสร้างการสร้างความมั่นคง ให้กับวิชาชีพพยาบาล โดยเฉพาะการบรรจุเป็นข้าราชการก็จะเป็นส่วนที่มีความสำคัญในการที่สร้างความมั่นคง การกำหนดกรอบอัตรากำลัง อีกประมาณ สองหมื่น คนในทุกระดับบริการ ข้อสอง เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันจำนวนพยาบาล ในการลงทุน โดยการผลิตวิชาชีพพยาบาลในช่วง สี่ถึงห้า ปีนั้น โดยเน้นผลิตเป็นเพื่อการกระจายตัว ในทุกภูมิภาค อาทิเช่นโครงการพยาบาลคืนถิ่น ผู้ช่วยพยาบาลที่จะไปช่วยในการที่จะเสริมสร้าง งานบริการต่างๆในโรงพยาบาลและก็บริการปฐมภูมิ ประเด็นที่สามเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและแรงจูงใจโดยสร้างระบบความก้าวหน้าเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการของตนเองเหมือนดังเช่นในระบบของมหาวิทยาลัยรวมถึงการเพิ่มสวัสดิการต่างๆให้เหมาะสมและพร้อมกับเยียวยาพยาบาลที่บรรจุในช่วงก่อนหน้านี้ ประเด็นที่สี่เป็นการจัดระบบบริการในระบบใหม่ให้สอดคล้องกับระบบบริการในอนาคต ทั้งในเรื่องบริการปฐมภูมิทุติยภูมิตติยภูมิ ทั้งในภาวะวิกฤตและภาวะปกติให้ประชาชนได้รับบริการอย่างสูงสุด ประเด็นที่ห้าเป็นการสร้างความมั่นใจความปลอดภัยให้กับประชาชนในทุกเขตสุขภาพในการที่จะมีหน่วยงานหรือบริการที่เป็นรักษาเฉพาะทางในกลุ่มโรคติดต่อทั้งในภาวะวิกฤตและภาวะปกติ ประเด็นที่หก เพื่อเป็นหลักประกันด้านรายได้ของหน่วยบริการ รัฐควรเพิ่มงบประมาณ ให้กับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อจัดสรรและโอนให้หน่วยบริการเพื่อความคล่องตัวในการเบิกจ่าย ในการศึกษาทั้งหมดนั้น ยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องที่จะเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของความคาดหวังต่างๆของภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะภาคประชาชนที่มีประเด็นที่มีความสำคัญ ประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของ New Normal ในอนาคต ทักษะใหม่ๆในอนาคตมีรูปแบบและการเปลี่ยนแปลงไปตามความต้องการของประชาชนทั้งสองประเด็นจึงมีความสำคัญในการที่จะเป็นประเด็นการศึกษาในโอกาสต่อไปขอกราบขอบพระคุณครับ